ฟันเหล็ก
เตอร์อ่ะ
ฟันเหล็กถูกต้องครับ
อันนี้อะไรคะ
พุง
มีคำว่าพุงครับ
ว่ายน้ำ
พุงปลา
อะไรอ่ะถูกต้อง
พุงปลาถูกต้องครับ
โดนโดนแตะอ่างเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า
ลวนลาม
ถูกต้องครับ
อ่ะฮะ เออกินกินเรากินอะไร
กินข้าว
ข้าว
ครับ
เอ้ย เอออาอาอาครับผมว่าแบ่งรถกันไปคนละครึ่งคันเลยดีกว่า จบจบกันไปไม่ต้องแข่งกันแล้ว
จับฉลากแล้วก็ยังได้ใบก่อนอยู่ดีเริ่มครับ
ค้างคาวมันทำอะไรแวมไพร์มันทำอะไร
ดูดดูดดูด
แล้วอะไร
คำว่าดูดครับ
ดูดเลือด
ถูกถูกต้องครับ
เออ ไข่เจียวใส่อะไรนอกจากเกลือ
น้ำปลาพริกไทย
พริกไทยถูกต้องครับ
ดูหนังจนจนอะไร
แสบตา
ไม่ไม่
มีคำว่าตาครับ
ตากุ้งยิงปวดตา
ไม่ไม่ดูหนังดูเยอะจน
ตาบวม
ข้ามค่ะ
ผ่านครับ
ข้ามค่ะ
ผ่านครับ
ดอกไม้ต้องมีอะไรก่อนตอนปลูกปลูกอะตอนปลูกต้องใส่อะไร
กระถาง เอ่อรากปุ๋ย
ไม่ไม่ไม่
เมล็ด
อ่ะ
อ่าเลยถูกต้องครับ
เวลาล้างล้างล้าง
เอ่อ
หมดเวลาครับยังคงอยู่ที่สามคะแนนใช่ไหม
สามค่ะสามคะแนนสามคำ
ขอกำลังใจหน่อยเร็ว
เริ่มครับ
ข้ามค่ะ
ผ่านครับ
ข้ามค่ะ
ผ่านครับ
เอ่ออันนี้อะไรคะ
นิ้ว
เบอร์เบอร์
สองสองใจ
มีคำว่าสองครับสองใจถูกต้องครับ
อ่ะฮะ เอ่อเราต้มใส่ เอ่อ
หม้อ
มีคำว่าหม้อครับ
หม้ออะไรเอ่อหม้อกิน
หม้อแกง
แพทย์ให้แพทย์ให้อะไร
หม้อยา
อ่ะ
หม้อยาถูกต้องครับ
เอ่อเวลาเราปึ๊บปึ๊บเราไป
ลานจอดรถ
ถูกต้องครับ
อ่ะค่ะ อันนี้อะไรคะ
เท้า
ไม่สุภาพ
ตีน
ตีนครับ
ตีนกาบกาบ
ตีนกา
พี่ต้องถามใช้พี่ทันมันถึงตีหนึ่งก็เปล่าเนี่ย
อ้าวก็ต้องตัดสินจนกว่าจะรู้แพ้รู้ชนะนะครับพร้อมนะครับ
ค่ะ
สี่สิบห้าวินาที ตัดสินแล้วครับเริ่ม
เออ เออไม่ชนะ
แพ้
มีคำว่าแพ้ครับ
แพ้เออหมอให้
แพ้ยา
แพ้ยาถูกต้องครับ
อ่าฮะ เออเปรี้ยวๆไว้ปิ้งปิ้งอ่ะเปรี้ยวๆอ่าข้ามค่ะ
ผ่านครับ
วิ่ง
มีคำว่าวิ่งครับ
โจร
วิ่งปล้นวิ่งจี้ ปล้นจี้
ไม่ใช่ข้ามค่ะ
ผ่านครับ
เออหมูเอามาทำอะไร
หมูย่างหมูปิ้ง
เอ่อพระอาทิตย์ส่อง
หมู แดดเดียว
แต่เดียวครับ
อ่ะค่ะ เอ่อให้ไปไฟสัญญาณจราจรไฟ
มีคำว่าไฟครับผ่านไปครับ
เอ่อข้ามค่ะ
ผ่านครับ
เอ่อเติมเติมน้ำมันที่
ปั๊มน้ำมัน
ผ่านประตูต้องครับ
เอ่ออันนี้อะไรคะ
ลำ
มีคำว่า
ลำ
ตั้งวง
ลำครับ
กิน
ลำไทยลำข้าวลำข้าว
ลำข้าวถูกต้องครับ ฮะ
เออ
มากกว่าเมื่อกี้หน่อยนะได้ไป
อ่า
แต่ว่าคะแนนมัน
เท่าไหร่ครับ
สี่คำสี่คะแนนค่ะเชิญค่ะ
สี่คะแนนนะครับ
เอาละ
ฮะ
จันเจ้าได้ชุดที่สี่ เริ่มครับ
อยู่ในน้ำ
ปลา
มีใบเรียกว่าใบอะไร
เอ่อใบใบบัว
บัวถูกต้องครับ
ค่ะ
อันนี้อะไร
ปีกตีปีก
ไม่ไม่ไม่เป็นสัตว์สัตว์
ไก่
ไก่มีคำว่า
ไก่
แล้วก็ไม่แข็ง
ไก่ครับ
ไก่อ่อน
ไก่อ่อนถูกต้องครับ
อันนี้ไว้ไว้เกี่ยวข้าว
เอ่อเคียวเคียว
ถูกต้องครับ
ศิลปอ่าข้ามค่ะ
ผ่านครับ
โอ้ย
ร้อน
กุ้ม
มีคำว่า
กุ้ม
คำว่าร้อน
ร้อนครับ
เออกุ้ม
ค่ะ
ฮะ
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
ใจ
รวมกัน
ร้อนใจ
ร้อนใจถูกต้องครับ
ตุจีนให้อะไรตุจีนให้อะไรคนจีนให้อะไร
เอ่อตาเอีย
ไม่อย่างหนึ่ง
เอ่ออังเปา
ออกเป้าถูกต้องครับ
โอบามาโอบามาอยู่ที่ไหน
อะไรนะ
โอบามาอยู่ที่ไหน
โอบามาอยู่ที่ไหนเราไม่รู้
ข้ามค่ะ อันนี้อะไรเป็นสัตว์
ซับซับ อ่า เออใครใครช่วยเอาสร้อยพระออกจากคอน้องสักทีครับไม่งั้นคงร้อนมาก
ต้องขอปรบมือให้เลยนะคะ ปรบมือให้ทั้งสองทีมจริงๆค่ะ
เป็นการต่อสู้ที่ยาวนานมากกว่าจะแพ้ชนะกันได้แล้วก็
แล้วมันเฉือน
ชนะกันคำเดียวเท่านั้นเอง
เฉือนกันอยู่คำเดียวค่ะคุณอ้อคุณเต่านะคะในรอบนี้ได้
ครับ
หนึ่งหมื่นห้าพัน สะสมไว้อีก ห้าพัน ได้ท่านละ สองหมื่น บาทค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วต้องขอชื่นชมจริงๆนะครับโอ้โหสู้กันแบบสูสีมากนะครับแล้วก็ขอบคุณ
เอ อ
นุ่นอ้อขอบคุณเต๋ามากนะลูกขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะช่วงหน้าอูดดี้เกิดมาวาดค่ะ
ได้แล้วครับ กว่าจะได้คู่ชิงคู่นี้นะครับก็สู้กันจนเวลาหมดแล้วเนี่ยเกือบจะต้องไปต่อสัปดาห์หน้านะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้
เหนื่อย เหนื่อย ก็นั่นน่ะสิแต่เราเรารวบเรารวบเลย
เชิญคุณรูดี้ออกมาเลยครับคุณรูดี้ครับเชิญครับ
เชิญค่ะพี่อุดดี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่จ้อย
ดูสิ
พี่อุ๊ดรอเกือบหลับอ่ะ
สวัสดีครับ ฮะ
ก็หลับไปแล้วตื่นมาไม่หวีผมด้วยดู เอาละครับเชิญคุณรูดี้เลยครับวันนี้คำใบ้ภาพที่หนึ่งครับ
ครับ
หน้าเขาเศร้าๆเนาะ
อืม
ทราบแล้วตอบเลยค่ะ
ไม่ขายด้วย
จันจ๊ะ
สวมขวสวมเขาค่ะ
สองคะแนนครับสวมเขานะครับ
โอ้ยแน่นอน
ภาพนี้สวมเขานะฮะภาพที่สองครับ
ดูดีๆทราบแล้วตอบเลย
ดูให้ดีนะครับดูทุกภาพทุก ที่เขียนเลยว่ามันจะมีอะไรบ้าง โอ้โหหน้าโหดจริงนี่
เออ ตุ้ยค่ะ
มัดมือชกครับ
สองคะแนนครับ ภาพที่สามครับ
กดดัน
จันเจ้าค่ะ
ศูนย์กลาง
ยังไม่ถูกครับ
ตุ้ยตอบไหมคะ
จุดศูนย์กลาง
หนึ่งคะแนนครับ
ยังตามกันทันค่ะ
คุณตุ้ยนำอยู่สามต่อสองนะครับภาพที่สี่ครับ
ขายหน้าขายตาค่ะ
ใครหน้าใครตาครับสองคะแนนนะครับ เป็นสี่นะครับกลับขึ้นนำหนึ่งคะแนนนะครับตอนนี้อ่ะภาพสุดท้ายครับ
เข้ากล้องค่ะ
อีกสองคะแนนนะครับชนะไปเลยครับ ขอบคุณตุ้ยมากนะครับโอ้มา
ยินดีครับผม
ค่ะ
ทำให้รายการมีสีสันแล้วก็สนุกสนานมาก
สนุกมากวันนี้เป็นวันที่ลุ้นมากๆจริงๆนะคะคุณตุ้ยรับไป
ครับ
สามหมื่น บาทค่ะ
ครับ ก็ติดตามชมผลงานของคุณตุ้ยนะครับคุณจันเจ้าขา
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณพี่วูดดี้ จันเจ้านะคะเป็น
จันเจ้าครับ
The Winner คนใหม่ของเราในช่วงหน้าซุปเปอร์แจ็คพอตค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีจ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากขอบคุณค่ะ
จันเจ้านะครับ The Winner คนใหม่ของเรามีรางวัลสะสมอยู่แล้วด้วย
สามหมื่นบาทนะคะและหลังแผ่นป้ายสิบแผ่นป้ายของเรามีตั้งแต่ สองหมื่น ถึงเตรียมเปล่า
สองร้อยมีครับมีครับ
สองร้อย บาทเตรียมแล้วนะคะเจอหน้าคุณเศรษฐาสี่
สองร้อยเตรียมไว้ให้เลย
สี่ใบหนึ่งแสนเจอหน้าพี่สี่ใบหนึ่งแสนเจอมาตามนัด Return ก็รถคันนั้นไปเลยค่ะ Corolla Altis นะคะ
The Winner จะต้องเลือกป้ายสินค้า หก แผ่นป้ายจาก สิบหก แผ่นป้าย หากเปิดได้หน้าพิธีกรคนใดคนหนึ่ง ครบทั้ง สี่ แผ่น จะได้รับรางวัลโบนัสมูลค่า หนึ่งแสน บาท แต่หาก The Winner เปิดได้ตรงกับคำว่า มาตามนัดรีเทิร์นครบทั้ง สี่ แผ่นป้าย The Winner จะได้รับรถยนต์ Corolla Altis อี แปดสิบห้า มูลค่า แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท จากรายการมาตามนัดรีเทิร์น
พร้อมไปชมสิบหกแผ่นป้ายค่ะ
ครับผู้สนับสนุนของเราครับสิบหกแผ่นป้ายครับ
เริ่มจาก Easy Wear by Saint Andrews ค่ะ
ผลิตภัณฑ์รองเท้า Naturalizer ครับ
กุลสตรีค่ะ
ปลากระป๋องซื่อสัตย์
มาม่าอร่อย Cool Innovation นวัตกรรมบราเย็นวาโก้ค่ะ ผลิตภัณฑ์ L ค่ะ
เครื่องแต่งกายชายแอโร่ครับ
His and Her Plus Point ค่ะ
บี เอส ซี International ครับ
เครื่องสำอางถนอมแพรพัน Essence ค่ะ
Toyota Corolla Altis ครับ
ผลิตภัณฑ์ชีเน่ค่ะ
เครื่องใช้ไฟฟ้า แอล จี ครับ
Audace Color ค่ะ
ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง
สิบหกแผ่นป้ายค่ะ มาการเลือกเลยค่ะหกแผ่นป้ายค่ะ
เอา บี เอส ซี ค่ะ
บี เอส ซี International
His and Her ค่ะ
His and Her Plus Point
Audace ค่ะ
Audace Color
แผ่นที่สี่ค่ะ
Artist ค่ะ
Corolla Altis
กุลสตรีค่ะ
นี่เองกุลสตรี
สตรีครับ
แอล จี ค่ะ
ผลิตภัณฑ์เครื่องไฟฟ้า แอล จี ครับ มาลุ้นกันเลยเปิดแผ่นไหนก่อนครับ
จะดูแผ่นไหนคะ
เอา บี เอส ซี ก่อนเลย
เปิด บี เอส ซีก่อนเลยนะครับมา
บี เอสซี International ค่ะ
มาดูกันนะครับโอ้
อ้าวโอ้สวย
ได้ไป ห้าพัน นะครับโอ้โหเขาชมว่าคุณสวยครับ
ขอบคุณค่ะ
เอา His and Her ต่อเลยค่ะ
His and Her Plus Point นะคะ
อ่า
โอ้ ขอบคุณค่ะ
ครับหนึ่งหมื่นนะครับ
หนึ่งหมื่นค่ะ
ค่ะ Audace ค่ะ
เออ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ครับนะครับ
อ๋อถ้าหาเจอยังพอมีสิทธิ์นะมาตามนัดรีเทิร์นต่อไหมคะ
อ่าใช่
ค่ะต่อเลยค่ะ
Corolla Altis
โรล่าอาร์ติสครับ อ้าวคุณครับ
ถ้าสองอันนี้เป็นเป็นหน้าพี่หนึ่งแสนบาทนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะกุลสตรีเป็น
มีสิทธิ์ก็มีสิทธิ์ไอ้ แต่เป็นหน้าผมไปนะครับ
ห้าพันป้าโทษนี่สองหมื่นออกอย่างยังนะขอสองหมื่นดีกว่า
ยังครับ อ่ะ หนึ่งหมื่นครับโอ้โหนี่ขาดหน้าเดียวนะครับ
โอ้ ขอบคุณค่ะ
ขาดพี่หน้าเดียวนี่หนึ่งแสนเลยนะคะเนี่ย
ค่ะ
ขาดไปหน้าเดียวเอง
อ่ะเอาจ่ายก่อนสองร้อยคุณคะ
ว้าอุ๊ยขอบคุณค่ะ
เอออ่ะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะตัวที่น้องตามหาอยู่ไหนสมมติจะหาพี่
ครับ
ค่ะ
มีหน้าพี่ไหมเริ่มจาก Easy Wear by Saint Andrews นะคะ
นี่ครับเปิบม
อ่
มา
า
า
Naturalizer ค่ะ
ว้าว
มา เอาปองซื่อสัตย์ครับ
ปลากระป๋องซื่อสัตย์ค่ะ
โอ
Return
Return มาม่าอร่อย
้
ครับนี่ไงอยู่นี่ไง
อ่ะอยู่นะห้าพันนวัตกรรมบราเยนวาโก้ค่ะ
ค่ะ
อ่า
หนึ่งหมื่นผลิตภัณฑ์ L ค่ะมา ห้าพัน เครื่องแต่งกายชายแอโร่ค่ะ ห้าพันกะลาสีก็ครบแล้วนะเครื่องสำอางถนอมแพรพันเอเซนส์ค่ะ
ค่ะ โอ
นะ
้
ผลิตภัณฑ์ชีเน่ค่ะนะ สุดท้ายยาหมองน้ำตราถ้วยทอง
อ่าค่ะ
ค่ะ แล้ว ได้ ผลิตภัณฑ์จาก แอล จี ด้วยนะคะแผนนั้นครบ
ค่ะ
มาสรุปรางวัลที่ได้รับไปในวันนี้นะครับ
ค่ะน้องจันเจ้า ค่ะสะสมไว้เดิม สามหมื่น ในรอบนี้ทำไปอีก สี่หมื่นห้าพัน นะคะรวมทั้งสิ้น เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
แต่สองร้อยรับไปแล้วนะเลยไม่นับเลยไม่นับ
ค่ะ ค่ะแล้วไปแล้วค่ะค่ะ
ครับก็มีข่าวการกุศลมาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นคอนเสิร์ตการกุศลนะครับ
นะคะ ค่ะ
Musical Musical Number four จัดโดยมูลนิธิโรคหัวใจนะครับเพื่อนำมาใช้ในโครงการผ่าตัดเด็กโรคหัวใจ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสี่ รายครับในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ส่งนี้นะครับที่ M Theater ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ซื้อบัตรได้ที่นี่ครับ
ค่ะไปร่วมงานกันเยอะๆนะคะได้บุญได้กุศลด้วยค่ะวันนี้ก็โหต้องขอบคุณนะคะ
ครับ
นี่ก็ฟันฝ่ากันมานานนะแล้วก็น้องๆที่อยู่ในห้องส่งก็อยู่เราจน
สู้กันจริงๆอาจารย์ครับ
จนเลิกจนจบแล้วขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านขอบคุณทุกท่านนะคะที่มีอุปการะคุณกับเรา
ครับชุดพิธีกรของผมแอโร่แน่นอนครับ
อาของดิฉัน
ไม่เปลี่ยนใจ
แหมนี่หลายสัปดาห์แล้วนะมินน่าบาย ไอ ซี ซี แล้วก็เทวันดาราค่ะ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการของเราพบกันใหม่ทุกๆวันพุธครับ
ค่ะ
เวลา สิบแปดนาฬิกาโมเดิร์นไนน์ทีวีวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ